เย้
ฝากทุกท่านกดติดตามช่อง Megarichy ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา กดตรงนี้เลย
ค่ะเจอกับช่อง Megarichy แล้วนะคะ ทุกคนเหมือนได้ยินเสียงก้องๆใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้นะคะเมก้าอยู่ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา เย้ ก็วันนี้นะคะเมก้าก็จะมารีวิว Grande Center Point Pattaya นะคะ เมก้าเคยรีวิวมาก่อนอันนั้นนะคะเป็น EP แรกและครั้งนี้นะคะเป็น EP ที่ 2 ก็จะคือรีวิวแบบละเอียดถ้วนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมเลย ตอนแรกนะคะพอก่อนที่จะเดินเข้าห้องเนี่ยก็จะมีน้ำแข็งแบบนี้ อย่างนี้นะคะเวลาเราจะมาตักน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีที่ตักน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันเลย พอเข้ามาในห้องแล้วนะคะแล้วก็ต้องมาถอดรองเท้ากันก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะพอเข้ามาในห้องทุกคนก็เริ่มเหนื่อยใช่ไหมเราก็จะไปเตียงนอนกันก่อนนะคะ เราก็จะมารีวิวเตียงกันก่อนเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นห้องเดลุกนะคะ เผื่อบางคนนะคะมาแบบอยากนอนแบบห้องเดียวกับเมก้านะคะก็เป็นห้องเดลุกนะ 1,000 บาทโอเคเริ่มจากตรงนี้กันเลยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟฉายนะคะเผื่อบางที ฉุกเฉินนะคะนี่แบบนี้นะคะเนี่ยแล้วก็กดเปิดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเปิด นี่ใส่นะคะแล้วก็ปิด โอเคมีไฟ3อันเห็นไหมทุกคน อันนี้นะคะถ้าเรากด1ที เห็นไหมคะทุกคน ตรงนี้นะคะตอนแรกเมื่อกี้มีแสงสีฟ้าใช่ไหมมันก็จะหายไปนะคะถ้าจะเปิดอีกทีก็กดอีกรอบค่ะ ต่อไปนะคะอันตรงกลางลองกดดูก่อน ทุกคนสังเกตอะไรหรือเปล่าเห็นไหมคะตอนแรกมีดาวอยู่บนเพดานนะคะพอเรากดอีกที นี่เห็นไหมก็จะมีแหละ เป็นดาวนะคะ ต่อไป อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มที่3นะคะกด นี่นะคะก็จะเป็นไฟจากตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นไฟอันนี้ทีนะคะ ปุ่มที่3ถ้าเมก้ากด มันก็จะดับ ถ้ากดอีกที ก็จะเปิดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้ชาร์จแบตได้นะคะ ตรงนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เผื่ออาจจะโทรสั่งอาหารหรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเหมือนข้างเมื่อกี้เลยเป็นไฟฉายนะคะ นี่ ส่วนอันนี้นะคะ master นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะให้ดูข้างบนก่อนนะคะ เห็นไหมทุกคนดูพร้อมกันนะคะ1 2 3เมย์ก็จะกดปุ่ม master นะคะ1 2 3เห็นไหมคะทุกอย่างจะปิดหมดเลย ถ้ากดอีกรอบนึง ทุกอย่างก็จะเปิดนะคะโอเค ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สามตานะคะ มีสองฝั่งนี้นะคะ ให้ชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ ข้างบนก็วางของได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเป็นโต๊ะกินอาหารทำงานอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ข้างๆแล้วก็จะมีเบาะนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะมีเบาะแล้วก็จะมีหมอนนะคะมี4อันนะคะ สีเทา2สีน้ำเงิน2อันนะคะ ต่อไปนะคะเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าข้างล่างนี้นะคะ สามารถดึงออกมาเป็นเตียงได้นะคะเดี๋ยวเรามาดึงกัน ค่ะ เดี๋ยวเวลาสามารถทำเป็นเตียงได้นะคะ แล้วก็ต้องดึงตรงนี้ออกนะคะ นี่ เอาแบบออกมากันนะคะ โอเค แบบนี้นะคะดึงออกมาได้ นี่นะคะเราก็จะประกอบเตียงได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็จะมานอนกัน บ๊ายบาย ต่อไปนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เนี่ยก็จะมีผ้าม่านก่อนนะคะ แล้วเห็นไหมคะเอ่ย ตรงนี้นะคะ ก็จะมีผ้าม่านอีกชั้นหนึ่งนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้ม นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลย เปิดผ้าม่านก่อน ครึ่งนึงก็พอ แล้วก็เปิด นี่นะคะคนเห็นไหมเอ่ย ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดนะคะ อันนี้คือล็อกนะ สีเขียวคือเปิด โอเค ว้าว ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้างนอกนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ตากผ้าอะไรอย่างนี้ได้นะคะนี่ ค่ะก็จะเป็นที่ตากผ้านะคะ แล้วเขาก็จะมีกิฟต์มาให้ด้วยนะ ค่ะก็จะมีที่ให้นั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นะคะ2ตัวนะคะนี่แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ ก็จะวิวประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นวิวข้างนอกนะคะก็จะมีทะเลอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่ ไปนะคะก็จะเป็นโคมไฟนะคะเอาไว้ทำงานหรือทำแบบพวกกิจวัตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีโต๊ะก่อนเลยนะคะก็จะมีโคมไฟนี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีเปิดนะคะก็คือกด ปุ่มตรงนี้นะคะ เห็นไหมเหมือนจะมี2ดวงนะคะ แล้วก็ปิดก็กดตรงนี้โอเคจะเปิดค้างไว้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยเอาไว้แบบกินหรืออะไรแบบนี้นะคะเริ่มข้างบนก็จะมีชั้นใส่ของนะคะต่อไปชั้นนี้ก็จะเป็นพวกมีปลั๊กข้างในด้วยนะคะอันนี้น้ำแข็งอ่ะที่เมการีวิวตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็จะมีที่น้ำแข็งนะคะให้ทำน้ำแข็งแล้วก็ไปตักมาจากข้างนอกห้องเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็นกันนะคะเวลาหิวก็มาตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้อันนี้คืออันที่เขาให้มานะคะ พวกนี้กินฟรีได้เลยนะคะของ Grand Center Point นะคะกินฟรีได้เลยนะคะเขาบอกมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกกาแฟอะไรแบบเนี้ย เนาะ อันนี้นะคะก็แถมฟรี นะคะ อันนี้เป็น แก้วนะคะ แล้วก็จะมีชั้นอะไรอย่างนี้นะคะต่างๆเลย นะคะต่อไปตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เซฟนะคะเนี่ยข้างบนนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ก็จะมีไฟนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟด้วยนะคะ นี่เห็นไหมถ้าเอาออกมาก็จะเปิดเองนะคะ แต่ถ้าเก็บเข้าไปนะคะเดี๋ยวนะคะ ถ้าเก็บเข้าไปมันก็จะปิดโดยอัตโนมัตินะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตู้เซฟนะคะเขาก็จะมีอันนี้นะคะตู้เซฟอะไรแบบนี้ค่ะปิดก่อน แล้วก็จะมีข้างล่างนะคะเป็น ชั้นวางของอะไรแบบนี้นะคะใส่ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบใบอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ แล้วก็จะเปิดมา โอเคก็จะเป็นกระจกคือก็มีอ่างนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกระจกซูมหน้าตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ โอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นชักโครกนะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ปุ่ม นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นฝักบัวอะไรอย่างนี้นะคะ ห้องอาบน้ำสะอาดมากเลยนะคะนี่ก็เป็นสบู่แถมมามี conditioner ครีมนวด แล้วก็สบู่สระผม แล้วก็ ที่ล้างตัวนะคะ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย